ดูจิ้งหรีดของต้นกล้าฟาร์มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเมียเยอะนะครับ ตัวเมียเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย อาจจะแพนกล้องไม่ไม่ตัดนะครับ ถ่ายยาวเลย นะครับ ก็เทคนิคที่ให้เป็นตัวเมียต้นกล้าฟาร์มก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงให้มันได้ตัวเมียเยอะๆนะครับ ดูนะครับ
เป็นไง คือว่าพรรคเพื่อไทยฮะ
อืมเพื่อไทยวะ
เออ คือว่า
บ่แน่ใจเด้อ <laughs> บ่แน่ใจ มันบอกว่าถือดอก คู่มือนี่
แม่นอยู่
จะเป็นไผเป็นไผพักมันหลายพักโพด ดูนะครับ ตัวเมียนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยนะครับ และตัวโตด้วย จุดไหน แทนได้ทุกจุดนะครับ ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือเป็นอาหารจากธรรมชาตินะครับ อันนี้มันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังแล้วก็ลำ ใบพืชใบผักนะครับ มาทางนี้นะครับ เห็นครับ ตัวใหญ่ๆเป้งๆเหลี่ยมๆมุกๆ นี่ครับ คือถ้าเกิดตัวใหญ่ตัวแบบนี้คือเป็นไซส์มาตรฐาน พอมันมีมาตรฐานนะครับ ก็คือแม่ค้าก็ชอบนะครับ แม่ค้าก็ชอบ การตลาดก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเล็กตัวน้อยไซส์แตกต่างกันเหมือนนิ้วมือคน อันนั้นเขาไม่ชอบแน่ๆ เราจะไม่ได้ขายนะครับ อย่างนั้นเราต้องไปหาวิ่งเร่ขายเอง ถ้าเกิดเขาเคยเจอเราในลักษณะที่ว่า จิ้งหรีดเราเป็นแบบนั้น เขาก็ไม่อยากซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันขายยาก แต่อย่างนี้ของ ต้นกล้าฟาร์มขายไม่ยากครับ นี่เขาก็ โทรมาหลายรอบแล้ว อยากอยากที่จะเอาไปขาย แต่คือลองพัน ลองไข่ให้กับเพื่อนๆนะครับเอาไปจำหน่ายนะครับ สายพันธุ์ปลอดโรคนะครับผม บ่อนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ต้นกล้าฟาร์มเลี้ยงให้ดูทำให้ดูนี่จะครึ่งปีติดต่อกันต่อเนื่องนะครับผม ไม่ได้เขียนให้อ่านไม่ได้พูดให้ฟังนะครับ ยืนยันนะครับ ต้นกล้าฟาร์มทำให้ดูนะครับ ไม่ได้โม้ครับ หลายคนนะครับพูดไป นะครับ พูดไปแต่พอบอกว่าลงคลิปให้ดูหน่อย ถ่ายรูปให้ดูหน่อย ไม่เห็นบอกเลยครับถ้าเกิดว่าภาษาบ้านเราคือไม่เห็นหัวเลย เงียบ แต่อย่างเงี้ยคือเห็นนะครับ เห็นตลอด ผมมีหลักฐานของผมนะครับ นี่ครับ นี่ กำลังกินลำอยู่ แล้วดูดูขนาดตัวจิ้งหรีดผมนะครับ อันนี้คือสายพันธุ์เดียวนะครับ สายพันธุ์เดียวเลย ตั้งแต่ปีห้าหกนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผู้ที่บอกว่าสายเลือดชิด อันนี้คือชิดจนอาจจะเลยชิดไปแล้วครับ จนมันนิ่งนะครับผม แล้วก็การตายภายในบ่อนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ต้องใช้ยานะครับ ไม่ต้องใช้ไคโตซาน ไม่ต้องใช้ เคมี ไม่ต้องใช้ตัวกระตุ้น บ่อต้นกล้าฟาร์มไม่มีการ ตากแดดแผงไข่นะครับผม ไม่มีเคาะเสร็จปุ๊บเรียงปุ๊บปั๊บเตรียมเอาลงบ่อได้ทันทีครับผม ไม่ต้องครับ เทคนิคต่างๆต้นกล้าฟาร์มให้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไล่ดูคลิปต้นกล้าฟาร์มทบทวนแล้วก็ศึกษาดูนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ตัวเมียทั้งนั้นนะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมผมใช้คำว่าส่วนใหญ่
เอาพ่อละวะนะ
ดูนะครับ เอาถ่ายกัน ของจริงนะครับผมยืนยันนี่ผมยังไม่ได้หยุดกล้องเลยนะครับ นี่ครับตัวเมียเยอะมากนะครับผม อย่างนี้แม่ค้าชอบชอบ เห็นไหมครับว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยงตามแนวทางของต้นกล้าฟาร์มถึงเรา จะไม่มีจำนวนจิ้งหรีดที่เยอะมากนะครับเยอะมากเป็น ยี่สิบห้าโลสามสิบสามโลนะครับ แต่ผมมีมาตรฐานครับผมทำให้ดูครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการเรียนรู้การเลี้ยงจิ้งหรีดก็ติดตามใน YouTube นะครับช่องต้นกล้าพาสนุกนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับต้นกล้าพาสนุก อยู่ที่ อยู่ใต้ผู้อัปโหลดนะครับตรงคำอธิบายนะครับก็ช่องติดตามหรือกดติดตามได้เลยครับผม มีอะไรดีๆอีกเยอะแยะนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับผมระบบน้ำตู้ฟักไข่ แล้วก็ตอนนี้จะมีตัวใหม่ก็คือตัวจ่ายน้ำอัตโนมัติไม่ต้องไปยุ่งยาก นะครับนี่ก็ดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับจิ้งหรีดกลับมาเรื่องจิ้งหรีด <laughs> เห็นไหมครับ สวยมากยืนยันนะครับว่าสวยผมมั่นใจว่าผมเลี้ยงจิ้งหรีดสวย แล้วก็ไม่เปลืองหัวอาหารด้วยนะครับผม